คลิปนี้มารีวิวการใช้งาน Orsen E36 ตัวนี้ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวการใช้งานจากที่ผมได้ลองเอาไปใช้งานมาในการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็อาจจะมาพูดถึงเรื่องของสเปคเล็กๆน้อยๆของตัว power bank ตัวนี้ ซึ่ง power bank ตัวนี้ก็คือ Orsen E36 power bank ตัวนี้เนี่ยเป็น power bank ที่ผมเนี่ยเล็งมานานละที่จะแบบเอามาใช้งาน เพราะว่ามีความจุที่กำลังดีแล้วก็น้ำหนักที่เบา ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยรีวิวตัว power bank ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็รีวิวตัว Orsen ตัว e29 ไป ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความจุอยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์ซึ่งข้อเสียของมันคือน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็มันทำให้เราเนี่ยเวลาพกพาไปไหนอ่ะมันลำบาก ผมก็เลยมองหาตัวใหม่ ซึ่งตัวที่ผมเล็งเนี่ยมันก็คือตัว Orsen E36 ตัวนี้ ซึ่ง power bank ตัวนี้ก็มันก็คือรุ่นน้องของตัว e29 นั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยก็จะมีขนาดที่เล็กมากพอสมควร เพราะว่าเขาจะมีความจุอยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมป์ส่วนตัว e29 เนี่ยมีความจุอยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์เลย ซึ่งสิ่งที่มันแตกต่างนอกจากความจุแล้ว มันคือน้ำหนักที่แบบต่างกันเยอะมากจริงๆสำหรับผม ก็คือจากที่ได้สัมผัสคือตัวเนี้ยเบาจริงๆ คือน้ำหนักเนี่ยมันใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างคือเรื่องของ ความหนาของตัว power bank ที่มันจะดูแบบอ้วนๆหน่อย ก็คือมันจะมีความหนาพอสมควร แต่ว่ามันสามารถที่จะพกพาใส่กระเป๋าได้เลย น้ำหนักก็จะใกล้เคียงกับมือถือหนึ่งเครื่อง ซึ่งอันนี้คือข้อดีของมัน เดี๋ยวผมจะเล่าไปเลยนะครับว่าการใช้งานของผมเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีพูดถึงเรื่องของสเปคเล็กๆน้อยๆของมัน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวในเรื่องของการใช้งานส่วนตัวของผมที่ได้เอาไปใช้งานมา แล้วก็บอกข้อดีของมัน ส่วนข้อเสียเนี่ยสำหรับผมผมยังไม่ได้แบบเจออะไรมากมาย เพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับผม ก็เลยยังมองไม่เห็นข้อเสียเท่าไหร่ คือคลิปนี้เนี่ยจะใช้คำว่าอวยก็ได้แต่ว่ามันก็คือข้อดีที่ผมได้ไปใช้งานมาจริงๆแล้วก็เจอมาจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของการใช้งานสำหรับตัวผมนะครับคือคลิปนี้จะมารีวิวเรื่องของการใช้งานเลยเป็นหลัก ซึ่งจากที่ผมได้ลองเอาไปใช้งานมาเนี่ยก็ถือว่าเป็น power bank ที่พกพาค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาที่ 20 วัตต์เลย ซึ่งตัวผมเองเนี่ยใช้มือถือ iPhone อยู่ ซึ่งมันรองรับการชาร์จที่ประมาณ 20 วัตต์ถึง 25 วัตต์ ซึ่งจากที่ผมได้ลองเอาไปใช้งานมาก็ถือว่าชาร์จได้ความเร็วเท่ากันกับตัวหัวชาร์จ 20 วัตต์แบบที่เราชาร์จ iPhone ปกติเลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆ มันทำให้เวลาออกไปนอกบ้านเนี่ยตัวผมเองก็พกแค่ตัวนี้ก็จบเลย เพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าออกไปแล้วแบตจะหมดระหว่างวัน เพราะว่าพอมี power bank ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้การออกไปข้างนอกเวลาเราจะออกไปข้างนอกทั้งวันแบบนี้ไม่ต้องมากังวลเรื่องแบตเตอรี่เลยเพราะว่า power bank ตัวนี้เอาอยู่เลย ซึ่งการชาร์จต่อรอบเนี่ยในการชาร์จเต็ม 1 ครั้งของตัว power bank มันจะชาร์จได้อยู่ราวๆ 3 ครั้งนิดๆเท่านั้น คือตัว power bank เนี่ยมันอาจจะไม่ได้คำนวณได้จากตัวมิลลิแอมแบบ 100%มันจะมีเรื่องของการสูญเสียกำลังไฟในการชาร์จ จากที่ผมได้ไป test มามันก็จะได้ประมาณนั้นเลย คือถ้าเราคำนวณจากแบตมือถือของผมประมาณ 3,000 มิลลิแอมเนี่ย ในความเป็นจริง ถ้าเกิดว่าคำนวณตามมิลลิแอมมันก็จะสามารถที่จะชาร์จได้ประมาณ 4 ครั้ง แต่ในความเป็นจริงมันจะชาร์จได้ 3 ครั้งนิดๆแค่นั้น ซึ่งเอาจริง 3 ครั้งนิดๆถ้าเกิดว่าเราออกไปนอกบ้านทั้งวันเนี่ยก็คือเพียงพออยู่แล้วสำหรับเครื่องเดียว คือจริงๆอาจจะชาร์จแค่ประมาณ 1 ครั้ง ไม่เกิน 2 ครั้ง มันก็สามารถที่จะอยู่ได้เต็มวันเลย ถ้าเกิดว่าเราต้องออกไปใช้งานหนัก อย่างเช่นออกไปข้างนอกแล้วไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอ หรือว่าอาจจะแบบเล่นเกมหรืออะไรแบบนี้เนี่ยที่มันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันลดเร็ว power bank ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานของผม แต่ถ้าใครใช้มือถือรุ่นอื่นที่แบบมีความจุเยอะๆแล้วแบตอึดๆแล้วไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ แต่อยากหา power bank ที่มันพกพาไปแล้วสะดวกแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยเผื่อต้องใช้งานต่อเนื่อง power bank ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับผม เพราะว่ามันพกง่ายจริงๆ คือเราพกใส่กระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าเสื้อ หรือกระเป๋าสะพายอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือแทบไม่รู้สึกเลยว่ามี power bank อยู่บางทีเนี่ยใส่จนลืมก็มี และนอกจากนั้นเนี่ยตัว power bank ในกล่องเขาก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่มีสายชาร์จมาให้ด้วย ซึ่งสายชาร์จเขาจะเป็น USB A to USB C แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็สามารถที่จะเก็บไว้ในกล่องคืนได้ ส่วนถุงผ้ากำมะหยี่ก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการจับถือ ในเรื่องของการเคลื่อนย้าย แล้วก็เรื่องของการกันรอยขีดข่วนให้กับ power bank ได้ เพราะว่าตัววัสดุเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเหล็กหรือสแตนเลสซึ่งมันไม่ได้ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเราวางไว้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดรอยเรียกรอยขนแมวได้ ซึ่งจากที่ผมใช้งานตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นวัสดุชิ้นเดียวกันคือตัว e29 เนี่ย มันก็มีปัญหานี้ก็คือเรื่องของรอยขีดข่วนบนตัว power bank แต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วการใช้งานจริงๆ เราก็ไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเอ้ยมันเป็นรอยเป็นอะไรนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ของเนี่ยมันดูใหม่ตลอด การที่มีถุงผ้ากำมะหยี่มาในกล่องก็ถือว่าดี อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่แถมมาในกล่อง แล้วก็กลับมาต่อกันที่การใช้งานก็คือตัวถุงผ้ากำมะหยี่เนี่ยมันก็สามารถที่จะใส่แล้วก็เราก็สามารถที่จะหิ้วหรือว่าถือไปข้างนอกได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่กระเป๋าก็ได้ อาจจะถือไปวางตรงนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันในเรื่องของการพกพาไปข้างนอกสำหรับตัวผมนะ และนอกจากนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่เดินทางไกลบ่อย เพราะฉะนั้นการที่มี power bank ที่มีน้ำหนักเบา พกพาง่ายแล้วก็ชาร์จเร็วก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของผมอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อดีนะสำหรับใครที่ชอบเดินทางด้วย ซึ่งนี่ก็จะเป็นการใช้งานสำหรับตัวผมรวมไปถึงข้อดีต่างๆของมัน พอเอาไปใช้งานมาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงๆ แล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายเงินที่ซื้อไปเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะดี 500 กว่าบาทเท่านั้นบางทีกดได้ไม่เกิน 500 ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงโปร ซึ่งแล้วแต่ร้านนะแล้วแต่โปรโมชั่นของร้านที่อาจจะมีแคมเปญหรืออะไรพวกนี้ที่มันจะมีการลดราคาบางทีกดได้ 400 นิดๆหรือ 400 กลางๆ หรือบางทีเนี่ยไม่เกิน 500 อยู่ใน rate นี้ก็ถือว่าดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปกติก็อาจจะอยู่ใน rate ประมาณ 500 นิดๆแต่ก็ถือว่ายังเป็นราคาที่รับได้แล้วก็ถือว่าถ้าเทียบกับสเปคแล้วก็การใช้งานเนี่ยมันเป็น power bank ที่คุ้มค่าคุ้มราคาเลยสำหรับผม ก็คือถ้าใครใช้อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าเออมันดีหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องของข้อดีแล้วก็เรื่องของการใช้งาน ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของตัว power bank สักนิดหนึ่งเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์จากต้นคลิปที่เกริ่นไปคร่าวๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมา ดูเรื่องของตัว power bank จริงๆ ซึ่ง power bank เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มในการกดดูสถานะของแบตเตอรี่ได้ กดปุ๊บเขาก็จะเป็นจุดขึ้นมาแบบนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูตัวพอร์ตชาร์จ พอร์ตชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต micro USB ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะรับไฟในการชาร์จได้แค่อย่างเดียว ต่อมาเป็นพอร์ต USB Type C ซึ่งพอร์ต USB Type C เขาจะรับไฟเข้าแล้วก็จ่ายไฟออกได้ สูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์เลย ส่วนตัวพอร์ตสีส้มตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB A ตรงนี้จะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ทั้ง 2 ช่อง ซึ่งสเปคต่างๆ เนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้ด้านหลังของตัว power bank ตรงนี้เลย เขาจะมีบอกรายละเอียดต่างๆ ด้านหลังของ power bank ในเรื่องของสเปค แล้วก็โดยรอบของตัว power bank ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวการใช้งานจากที่ผมได้ลองไปใช้งานมา แล้วก็สเปคนิดๆหน่อยๆของตัว power bank ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหา power bank ที่มีความจุกำลังพอดี มีน้ำหนักเบาและชาร์จเร็ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์และผมอยากจะแนะนำเลยสำหรับ power bank ตัวนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้ description แล้วก็ในคอมเมนต์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ